ทิศมงคลคนเกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 10 สิงหาคม 2568 จะเป็นทิศไหนบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ย้ายที่อยู่ ย้ายภูมิลำเนา หรือบางคนนี่ย้ายที่ทำงานไปเลยก็มีนะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับ แค่ทำอะไรบางอย่างภายในบ้านของคุณ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่าควรจะทำที่จุดไหน หรือทิศไหนของบ้านถึงจะส่งผลดี ถ้าเป็นการเดินทางแสดงว่ายังไม่มีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจน ก็เลยต้องการทิศที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ มาใช้เป็นไกด์ไลน์ มากำหนดทิศทางที่ควรจะไป จะได้เป็นการเดินทางที่ดี มีความปลอดภัยที่สำคัญที่สุด เป็นทิศมงคลที่สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มาดูกันครับ ทิศมงคลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ ทิศที่โดดเด่นมากๆคือทิศตะวันออกนะ แล้วก็ทิศใต้ครับ ทิศตะวันออกกับทิศใต้นะสองทิศนี้เด่นที่สุดละ ก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ไม่ทิศตะวันออกก็ทิศใต้ ลองไปใช้ดูนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะ